ทักทายสบายดีค่ะพี่น้องเบิร์ดสุผู้สุคนค่ะ เป็นจั่งใดน้อสำบายดีกันอยู่บ่น้อแม่มาลอนบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วค่ะ เอาอันมื้อนี้ก็ด้วยความคิดฮอดคิดถึงค่ะพี่น้องทอดไข่ค่ะมื้อนี้ <laughs> บ่มีแนวเฮ็ดให้หมู่เจ้าเบิ่งก็เลยทอดไข่แล้วก็ซุปอันปลาทูใส่เห็ดแชมปิญญองค่ะพี่น้องก็ลวกผักหลายๆค่ะ อันนึ่งข้าวเหนียวค่ะพี่น้องกระติบบักใหญ่เลยกินผู้เดียวมื้อนี้บ่มีไผมากินนำอันกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วนี่แม่มาลอนก็ว่าสิไปซื้อของค่ะพี่น้องเพราะว่าใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วเหลืออีกเวลาอีกบ่กี่มื้อค่ะพี่น้องอาทิตย์หน้าอาทิตย์ในนี่ล่ะแม่มาลอนบ่ทันได้ได้ของขวัญอิหยังไว้ให้ลูกให้เต้าเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยว่ากินข้าวกินน้ำแล้วเฮ็ดคลิปพอได้ หายคิดฮอดเนาะพอได้พอหอมปากหอมคอพี่น้องแม่มาลอนก็สิไปซื้อของเพื่อสิจะมาเตรียมไว้สำหรับวันคริสต์มาสค่ะพี่น้องเพราะว่าอยู่พี้เป็นเรื่องที่ จำเป็นค่ะพี่น้องแต่ละเรือนแต่ละซานเพิ่นก็สิพากันเฮ็ดมันเป็นประเพณีเพิ่นเนาะ ก็เป็นประเพณีที่ดีค่ะพี่น้องเฮ็ดให้ครอบครัวรักหอมกันอันให้ความรู้สึกดีๆต่อกันก็ควรที่จะสืบทอดกันต่อไปค่ะบ่ว่ากันค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เชิญพี่เชิญน้องเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำกันมื้อนี้แม่มาลอนได้ทอดไข่เย็นเบิดแล้วล่ะข้าไปอาบน้ำอยู่กับอัน <laughs> ซุปปลาทูค่ะบ่แม่นปลาทูแหมปลาซาดีนค่ะพี่น้อง ใส่กับเห็ดแชมปิญญองแซ่บแซ่บค่ะใส่ข้าวคั่วนำ ลวกอัน กับลวกผักบรอกโคลีค่ะพี่น้องจะแม่นเว้ายากแล้วก็อันข้าวเหนียวร้อนๆค่ะมาพี่น้องมาซุยกัน ทอดไข่แซ่บ ทอดไข่แซ่บ ซุปเห็ดแซมปิญญองก็แซ่บค่ะพี่น้อง เข้ากันดีขนาด มามาค่ะ ลกข้าวเหนียว Sticky rice ช่วงนี้อากาศก็หนาวคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องยังหนาวอยู่แต่ว่าบ่มีหิมะค่ะ ก็ท่าลุ้นว่าช่วงอันเทศกาลคริสต์มาสนี่หิมะสิตกบ่ ตกแต่มื้อพุ่นล่ะค่ะพี่น้องบ่ตกอีกเลย มาเด้อผู้ใดก็ได้มากินป่นปลาซาดีนใส่เห็ดแชมปิญญอง แซ่บหลาย ลวกผัก กินง่ายๆอยู่ง่ายๆค่ะพี่น้อง ทอดไข่ก็แซ่บ <laughs> มีแต่แนวแซ่บๆ ค่ะพี่น้องสถานการณ์โควิดตอนนี้อยู่ทางเยอรมันก็ ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงเนาะคนติดขึ้นยอดแต่ละมื้อ หลายค่ะพี่น้อง แล้วก็ใกล้โตเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้คนใกล้โตก็ เริ่มมีคนติดแล้วค่ะพี่น้อง คนในครอบครัวก็มีค่ะ ก็ฝากพี่ฝากน้องนำเด้อผู้ใดอยู่ทางเยอรมันทางยุโรปก็ได้ก็เตรียมตัวรับมือกันเนาะให้รักษาสุขภาพไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้ช่วงนี้อยู่ทางเยอรมันก็ยากค่ะพี่น้องเพิ่นสิประกาศล็อกดาวน์อีกบ่ให้ผู้ใดออกจากเรือนจากซ่านอีก ก็ท่าลุ้นค่ะมื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นนี่ล่ะเพิ่นสิประกาศอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้อง อืม เหี่ย กินข้าวแล้วแล้วแม่มาลอนว่าสิไปหาซื้อของขวัญค่ะมาเตรียมไว้วันคริสต์มาส อันต้นคริสต์มาสก็บ่ทันได้เฮ็ดได้สร้างนำเพิ่นดอกค่ะพี่น้องบ่มีเวลา เดี๋ยวสิเฮ็ดไวๆนี่ล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้กับมื้ออื่นคือสิเฮ็ดบ่ได้ แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บผู้เดียวกินผู้เดียวเว้าผู้เดียว คนคำยังไง อืม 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 พี่น้องหาลางคนเพิ่นสิว่าไปอยู่อั่นเมืองนอกเมืองนาก็บ่เฮ็ดแนวกินทางเมืองนอกเมืองนาให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นนะ เอาตรงๆพี่น้องมันบ่แซ่บสู้บ้านเฮาดอก ก็เลย โดนๆแม่มาลอนจั่งสิเฮ็ดค่ะ ข้างนอกตอนนี้ก็ครึ้มค่ะพี่น้องครึ้มหมอก แซ่บแฮงเลยค่ะพี่น้องโดนๆ กินข้าวเหนียวเทื่อหนึ่งแซ่บ ก็บ่โดนคักดอก <laughs> กินดูบ่ได้ค่ะพี่น้องมันอ้วน กินข้าวเหนียวมื้อเดียวนี่อ้วนไป 3 มื้อค่ะ เฮ็ดมาหลายๆแนวนี่กินเบิดบ่กินบ่เบิดค่ะพี่น้อง เอาตรงๆข้อยก็กินบ่เบิดหนูอิ่มแล้ว แซ่บค่ะพี่น้อง ค่ะ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วนี่นอกจากแม่มาลอนสิไปหาซื้อของมาไว้ มื้อของขวัญไว้ให้ลูกให้เต้าแล้วนี่ก็ สิไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินนำค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้องไปเตรียมของมาไว้กักตุนแล้วค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าทางการเพิ่นประกาศล็อกดาวน์นี่ ออกไปไสมาไสสิยากค่ะบัดนี้ บ่อยากออกเว้าง่ายๆเพราะคนมันติดหลาย ย่างออกไปถนนนี่ คันดวงดีก็ บ่เป็นหยังกลับมาค่ะพี่น้องย้าน แต่ว่าก็คือสิหลีกเลี่ยงบ่ได้ดอกเพราะว่า ข้อยว่าคันบ่เป็นเบิดซุคนก็สิบ่แล้วดอกมั้ง อิหยังสิเกิดก็ต้องเกิดค่ะพี่น้องเฮ็ดใจให้สบาย ตอนนี้ <coughs> คันผู้ใดติดโควิดแล้วนี่ หมอเพิ่นเฮ็ดจั่งใดให้เพิ่นให้ยามาบ่อันนี้แม่มาลอนก็ถามลูกถามหลานนี่ล่ะค่ะเพิ่นเป็น เพิ่นว่าหมอสั่งแต่ยาพาราให้ว่าซั่นพี่น้องหมออยู่พี้ แล้วก็สิรักษาไปตามอาการค่ะถ้าเกิดว่าอาการรุนแรงคือจั่งว่าหันใจบ่ออก ไปจั่งซี้นะคะพี่น้อง เอาบ่อยู่แล้วยาพาราเอาบ่อยู่แล้วนี่จั่งสิ เป็นการรักษาขั้นต่อไปสิบ่ได้ให้ยามาแบบว่าตัดวงจรหยังเลยเด้อค่ะเพราะว่าอยู่พี้บ่มียารักษาค่ะพี่น้องบ่ทันมียารักษาเพิ่นรักษาไปตามอาการค่ะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้หน่อยๆเนาะสำหรับคนที่ติดโควิด ว่าคันติดแล้วสิเฮ็ดจั่งใดได้ยามาบ่ หมอให้แต่ยาแก้ไขมาค่ะพี่น้อง แล้วก็บ่มีแนวอื่น นอกจากที่แบบว่ามีอาการหันใจบ่ออกก็ต้องฟ้าวโทรหาหมอค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิส่งโรงบาลหรือว่าจั่งใดก็แล้วแต่ตามลำดับขั้นตอนต่อไปเนาะ แล้วก็ห้ามออกจากเรือนค่ะ เป็นเวลา 14 มื้อ แล้วก็ไปตรวจโควิดอีกรอบนึง คันตรวจแล้วว่าเป็นลบหรือว่าเนกาทีฟ ก็จั่งสิถูกปล่อยตัวได้ค่ะ หมายถึงว่าจึงจะออกจากเรือนจากซานได้ ไปพบปะผู้นั้นผู้นี้ได้ค่ะ แล้วม่วนอยู่เรือนนำกันสิเฮ็ดจั่งใดบัด ห่าลางเทื่อมันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เด้ค่ะพี่น้อง ก็อาจสิติดนำกันเบิดเรือนน่ะเนาะ คันหลีกเลี่ยงได้อีหลี ก็ต้องใส่แมสค่ะพี่น้อง อยู่เรือนก็ใส่แมส คันผู้ใดรู้ตัวว่าเจ้าของเป็น โอ้ย แซ่บ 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 กินส่ำนี้ก็อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าแม่มาลอนมีของหวานค่ะ ตบท้ายด้วยของหวานค่ะพี่น้อง ได้อีหยังเนาะบัดของหวาน ได้ของดีค่ะพี่น้อง บักทุเรียนกวนค่ะ มาแต่ไทยแลนด์เลย คอตฟรุก <laughs> สติงฟรุก บักทุเรียนกวน กินกับข้าว <laughs> ตบท้ายบักทุเรียนกวนค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง กินได้ส่ำนี่ล่ะ ขนาดกินส่ำนี่ยังอ้วนส่ำนี่ เอา คันกินหลายกว่านี้สิอ้วนส่ำใด แต่ว่าก็บ่ลืมตบท้ายด้วยของหวานค่ะพี่น้อง กินของคาวแล้วมันก็บ่แล้วของหวานเนาะ อันนี้แม่มาลอนได้บักทุเรียนกวนมาค่ะพี่น้อง แซ่บๆ กวนมาใหม่ๆเลยค่ะพี่น้อง มาจากเมืองไทย สิกินกับหยังล่ะ กินกับข้าวนี่ล่ะ <laughs> คนอีสานเนาะ อิหยังก็ต้องกินกับข้าว เฮ็ดบักทุเรียนอันนั้นบ่น้อ เฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนว่าติ เนี่ยค่ะ บัดนี้แม่มาลอนก็สิบ่ายข้าวค่ะพี่น้อง ข้าวเย็นแล้ว บางหันก็จั่งฮ้อนอยู่ เนี่ยค่ะ กินบักทุเรียนบ่ายข้าว โอ้ ทั้งหอมทั้งเหม็น เนี่ยค่ะ แม่มาลอนมักกินจั่งซี้ เนียง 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 อ้าว บักทุเรียนกวน บ่ายข้าว แซ่บ แซ่บเด้อพี่น้อง ของหวาน แม่มาลอนได้ข้าวฮ้อนๆ มาก็สิมาเนียงเนี่ยค่ะพี่น้อง มักจั่งซี้ แล้วมันก็มาหยำ แซ่บ เอาเนียง เนียง เนียง เนียงบักทุเรียนกวน คนอีสานเนี่ย <coughs> เพิ่นมักข้าวเหนียว ผู้เฒ่าอยู่แถวบ้านข้อยนี่ บักสีดาสุกเขาเจ้าก็ยังกินกับอันข้าว บักขามหวานพอส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ก็บ่ายข้าว <laughs> ม่วงสุกก็กินกับข้าวจั่งซี้นะคะพี่น้อง บักทุเรียนกวนใหม่ๆ มาจากเมืองไทย ของฝากจากไทยแลนด์ มันกวนมาแล้ว แม่มาลอนก็เลยบ่เฮ็ดอีหยังมันค่ะ จริงๆ เฮาเอามาเฮ็ดเป็นข้าวเหนียวทุเรียนก็ได้ เพราะข้าวเหนียวเฮาก็มี แต่ว่าอันขี้คร้านนะคะพี่น้อง กินจั่งซี้ก็แซ่บคือเก่า ข้อยมักเอามาเนียงจั่งซี้ <laughs> โอ้ย เหี่ยซ้ำ เอาเนียง เนียง <laughs> เนียง เอาคำใหญ่ๆ ครับ ผู้ใดบ่เคยกินลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ อีกคำหนึ่ง <laughs> แซ่บ เฮ็ดกินจั่งซี้ละ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็แม่มาลอนก็ขอฝากพี่ต่อน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่มาลอนสิไปหาซื้อของขวัญมาเตรียมไว้ให้ลูกให้เต้าค่ะ สิเป็นอีหยังนั่นกะติดตามกันเบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้แม่มาลอนบ่ฮู้ว่าสิได้อีหยัง <laughs> ต้องไปเบิ่งไปเลาะซะก่อนค่ะ ค่ะ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สุขสำบายดีเบิดสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ